นะสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับคนโคกรถไถทองคำ วันนี้มีศูนย์คูโบต้าทางทองมา รู้สึกว่าจะมาแนะนำการใช้รถหรือเปล่านะครับพอดีเลยผมยังขับไม่ค่อยเป็นนะยัง ตั้งผานตั้งโรตารี่อะไรยังไม่ค่อยเป็นนะครับ เอ๊ะขายอะไร
ครับคันนี้เมืองนี้เอาแกงได้ไหมครับลูกหล่อ
ขายอะไร <laughs> ตั้งผาน โรตารี่ น่าจะได้แล้วนะตรงหรือยังที่แรกผมตั้งไม่เป็นนะ บิดมาฝั่งขวาเลยนะคราวนี้เจอกำนันแมนกำนันแมนบอกให้ตั้งตรงๆ โอเคแล้วก็ แกในเสียงดังจริงเนี่ย สวัสดีครับ ครับ
อันนี้พี่ใครใช้รถอ่ะพี่ใช้รถเหรอ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวโอ้โห
ถอยปะ
ไปกันดีกว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำ เขาดูว่าเขาจะแนะนำอะไรเรานะครับ แล้วก็ทุกคันหรือเปล่านะที่ซื้อจาก ที่ร้านไปนะสากเหล็ก อะไร ผมก็เลือกใช้เป็นโรตารี่ของตาเพชรนะครับ มีคนถามว่าใช้แล้วโอเคไหม ส่วนตัวผมก็ว่าโอเคนะเบาดีนะครับ เบาเครื่องดีนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำให้พี่เอาน้ำอะไรกันครับ กาแฟปะกินกาแฟไหม
เป็นแป๊บซี่พวกอะไรดีกว่า
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ไปตรงนี้ครับมาตรงนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำดีกว่า
ครับ เดี๋ยวพี่เขาจะแนะนำวิธีการ ใช้รถอีกทีนะครับ
มีขอคนใช้เนาะ
ครับผม
ก็ ตรงอันนี้คือ L50 แรงเนาะตัว XT ก็สามารถรองรับน้ำมันได้คือรุ่น
ครับ
B นะ
B10 B20
ใช่ B20 สติ๊กเกอร์มันหายไปไหนเนี่ย
สติ๊กเกอร์อยู่ฝั่งโน้นครับ B20
เนาะแล้วก็อันนี้คือการรับประกันเนาะการรับประกัน2ปีหรือ1,500
ครับ
ชั่วโมงอย่างถึงก่อนนะครับ
ครับ
เนาะการรับประกันมีอะไรบ้างก็ชิ้นส่วนการผลิตนะครับ
ครับ
ก็สมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นเกียร์เครื่องอย่างเงี้ยถ้ามันมีปัญหาพวกอะไรเงี้ยพี่โทรเอาไว้ก่อน
อืม สมมติว่าถ้าเกิดว่าผมไปวินแล้ว
ถ้าสมมุติพี่วินล้อเสื้อแตกอันนี้คือเกิดจากลูกค้า
เสื้อแตก อ๋อ
อันนี้ทางร้านไม่รับผิดชอบ
อ๋อครับ
เนาะ
ครับผม
ก็คือว่าพูดง่ายคือเกิดจากการผลิตนะครับ
ครับ
เนาะ ก็หรือว่า1,500 ชั่วโมงนะมันมีบอกอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับ
ตามนั้น
ถ้าสมมติชั่วโมงถึงก่อนมันก็หมดประกันนะครับ
อืมครับ
บางทีอาจจะปีถึงก่อนก็ได้
2ปีแต่ว่า
อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนี้12 ชั่วโมง
สิบ แต่ว่าติดเทอร์โบประกันขาด
ใช่ครับเพราะว่ามันคือว่ามันเกี่ยวกับพวกเครื่องพวกอะไรเงี้ย
อืมครับ
เนาะ
เปลี่ยนท่อประกันขาด
ท่อไม่เป็นไรท่อไม่เป็นไรครับถ้าท่อนะ
ท่อคือถอดพักอะไรได้หมด
ท่อได้ครับท่อได้
อ๋อ
ใช่แค่คือว่าดัดแปลงพวกเครื่องพวกนี้คือติดเทอร์โบมันเพิ่มแรงอัดพวกอะไรเงี้ย
ครับอ๋อ
ร้อยหมดประกันก่อนดีกว่า
ครับ
ถ้าหมดประกันเราก็ทำได้นะครับนั่นนะ
อ่าคัดต้องมีระยะประมาณ2
ใช่
เซนอ๋อให้ตัวได้
ครับผม ทั้งให้ตัวถ้าไม่ให้ตัวเราปรับตั้งตรงนี้ เนี่ยนะแกเนี่ยนะ
อ๋อครับครับแกนตรงนี้
ถ้าเราไม่ปรับตั้งเนี่ยคาร์ดจะหมดไวคาร์ดอะนะ
อ๋อครับ
ใช่ อย่างใดไดสตาร์ทนี่ก็ถ้าจะมีน้ำมันเยิ้มถ้ามีน้ำเยิ้มพวกอะไรเงี้ยเซลล์กาวซึมหรือว่าอะไร
อ๋อครับตรงนี้ครับ
เนาะ แต่มันโดนน้ำพวกอะไรปกติอันนี้พายวัดน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เนาะอันนี้เป็นได ถ้ารุ่น50เนาะก็มันจะวัดรอบเครื่องจากตรงไดตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็พยายามอย่าใช้น้ำแรงดันสูงอะฉีดเข้าไป
อ๋อครับ
ถ้ามันฉีดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้สายไฟชำรุดได้
อ๋อ
อย่างเงี้ยนะ
โอเคครับผม
ส่วน ทางนี้นะเป็นหัวจระบีนะครับของลูกหมากก็พยายามไม่ต้องอัดบ่อยตัวเนี้ยนะ
ครับ อืมครับ
เนาะ ถ้าอัดบ่อยเนี่ยมันจะทำให้ยางขาดได้แล้วก็จะมีที่อัดจระบีลูกหมากอย่างเงี้ยเฮ้ยคานหน้า
อ๋อ
มันจะมีสองฝั่งหน้าหลังตอนนี้อัดบ่อยๆตัวเนี้ยนะ
อ๋อ ตัวนี้อัดบ่อยๆกับข้างหลัง
ใช่ครับอัดบ่อยๆใช่
อ๋อ
มันมีข้างหลังไงมีตรงฝั่งนู้นทางหลังนะ
ครับฝั่งนู้นครับ
ครับ
ตัวนี้ไม่ต้องอัดบ่อยโอเคครับผม
ใช่ ถ้าเราไม่อัดพวกอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบคานพวกอะไรไปสึกเร็วเนาะแล้วพวกบูทพวกอะไรมันสึกเร็วเราไม่อัดนะ
อืม ครับ ครับ
ส่วนแบตเตอรี่นะรับประกันประมาณ6 เดือนนะครับแบตเตอรี่นะ
ครับผม
กองก็จะมี2ลูกนะครับ กองลูกในนี้ไม่ควรเป่า
ครับผม
เนาะถ้าเป่าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะขาดแต่ลูกนอกเป่าได้เนาะ
อืมครับผมครับ
ตอนเป่าก็เป่าจากข้างในออกนอกเนาะ
ครับ
จะถามอายุการใช้งานมันบางคนแต่ว่าในนั้นประมาณปีนึงแต่ว่าเราดูสีเอาด้วย ถ้าสีมันสกปรกอะไรเราก็เปลี่ยน ออกมานะ
อ๋อครับ
แล้วแต่ใช้งานส่วนตะแกรงน้ำมาน้ำเนี่ยมันก็จะเลื่อนได้เห็นไหม
ครับผม
มันออกมาได้ พี่เคยใช้รุ่นอะไรมาก่อนอ่ะ
ผมไม่เคยใช้ผมเล่นแต่เดินตามครับ
อ๋อ
ครับ อ๋อตะแกรง
เนี่ยเวลาร้อนๆพวกอะไรมันจะมีเสียงเตือนนะครับ
อ๋อ
พี่พยายามพี่ก็มาดูตรงนี้เอา
ถ้าความร้อนขึ้นนะ
ใช่มันจะมีเสียงเตือน
อ๋อครับ
ตัวเนี้ยนะจะดีหน่อย
ครับ
แล้วก็สมมุติว่าน้ำมันเต็มถังเนี่ยมันจะมีเตือนเหมือนกัน
อืมครับ
ถ้าเราเปิดกุญแจทิ้งไว้นะ
ครับ
จะมีเตือน
ดูทางนี้หน่อยนะครับ
ก็นี่เป็นท่อดูดถ้าสมมุติว่าตอนล้างรถพวกอะไรอย่าสตาร์ทรถเนาะเดี๋ยวน้ำมันเข้าไป
อืม ครับ
นี่เดี๋ยวเครื่องเสียเลย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ฟิวก็ไม่เป็นฟิวหลักเนาะ
ครับ
ก็ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดพวกอะไรมาดูตรงนี้ได้หรือว่า สมมุติว่าตอนที่ผมแบบรถสตาร์ทพี่สตาร์ทไม่ติดพวกอะไรเงี้ยผมจะให้ดูตรงนี้ไฟตรงนี้
อืม อืม
เนาะ
ครับ
ระดับน้ำก็ประมาณนี้นะครับเนาะดูได้ตอนเช้าอย่างเดียว
ครับผม
ถ้าเกิดเครื่องร้อนแล้วเนี่ยมันจะดูไม่ได้น้ำนะเพราะว่าน้ำมันต้องหมุนเวียนพวกอะไรบางทีมันอาจจะขึ้นบางทีอาจจะลง
อืมอืม ครับ ครับ
น้ำมัน
น้ำดูที่หม้อพัก
ส่วนในตรงนี้เป็นหัวไล่ลมนะครับ เนี่ยนะ หัวไล่ลม
อ่าครับ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ปิดเนี่ย รถมันอาจจะไม่มีแรงได้รถถ้าเราไม่ปิดนะ
ครับ
คือว่ามันจะใช้กรณีคือว่ารถน้ำมันหมดถัง น้ำมันตัว
อืม
ดีเซลเราเนี่ยนะหมดถัง
แยกใช่ไหม
ไม่ใช่แยกนะเปิดปิดเอาพี่
อ๋อเป็นระบบเปิดปิด
เปิดปิดเอานะเดี๋ยวผม
ครับ
เราเปิดไปทางซ้าย
ครับแล้วตอนนี้เราต้องเปิดไว้ใช่ไหม
นะครับ ไม่ใช่อันนี้คือเปิดเพื่ออะไรคือว่าตอนน้ำมันหมดถังเนี่ยมันต้องไล่ล้มก่อน
อ๋อครับ
เครื่องมันจะเดินเครื่องมันจะเดินไม่เรียบใช่ไหม
ครับครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดตรงนี้
อืม
แล้วก็รันไปเรื่อยๆรันจนกว่าเครื่องจะเดินเรียบแล้วก็มาปิด
ครับ ครับ ก็ปิดไว้เลย
ใช่ถ้าเครื่องมันเดินเรียบแล้วนั้นเราก็มาปิดไว้ ถ้าเราไม่ปิดเนี่ยเครื่องมันจะเดินไม่เรียบมันคือว่ามันจะมีอาการกระตุกมั่งอะไรมั่งเร่งไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ
อาการมานะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นตารางเปลี่ยนถ่ายนะครับก็ถ่ายครั้งแรกก็คือ50
ครับผม
ชั่วโมงแรก
ครับ
เนาะไม่มีอะไรมั่งก็มีน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง นะครั้งแรกนะ
อืมครับน้ำมันเครื่อง 7.6 ลิตร
ใช่ 7 ลิตร 7.6 ลิตร
ครับ
น้ำมันแต่ว่าน้ำมันไฮดรอลิกพวกอะไรถ่ายที่400นะครับ
อ๋อไฮดรอลิก400 ชั่วโมง
ใช่ แต่อันนี้มัน
นานมาก ได้ 12
12ละ 12ก็รอครบ50พี่ก็โทรเข้าไป
ครับ
ก็จะมีก็ค่ารถค่าแรงมันจะไม่เสียอยู่แล้วแล้วก็ค่าอะไรพวกอะไรแต่รับมันจะมีส่วนลด 20% 2 ปี
อืม
ค่าอะไรนะ
ค่าน้ำมันเครื่องด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อะไรตัวรถอ่ะมันจะลด 20% 2ปี
ครับแล้วถ้าประมาณเท่าไหร่อย่าง50 ชั่วโมงเนี่ยโดนไปประมาณกี่พัน
ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 1,105 บาทประมาณนะ
อ๋อครับอันนี้รวมค่าแรงใช่ไหม
ก็ ค่าแรงไม่เสีย
อ๋อค่าแรงไม่เสียไม่ไม่
ใช่
ปกติ
ค่าอะไรอ่ะน้ำมันกับกองเนี่ยมันจะใช้6 ลิตรหนึ่งแล้วก็3 ลิตรแล้วก็กอง
ครับ ครับ
มันราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 1,105 บาทอ่ะ
อืมอืม
ก็ลด 20% แล้วนะมันจะลดไป100
ครับ
กว่าบาทเนี่ยแล้วก็จะเหลือค่าไหลมัน884
ครับ
บาท
อ๋อครับ
ประมาณ800 900ประมาณ900
ครับ ครับประมาณ900
เฉลี่ย
ครับ
ก็อันนี้เป็นกองดักน้ำนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดมันมีน้ำหรือว่ามีที่ มันมีน้ำพวกอะไรลูกลอยจะลอยขึ้น
ครับ
อันนี้ไม่มีไส้กรองนะพี่
ไม่มีไส้กรอง
กรองอยู่ตรงนี้กรองมันนะ
ครับ ครับ
เวลามีน้ำมีอะไรมันจะลอยขึ้นพี่ก็ถ่ายออกพี่ก็ปิดก๊อกเงี้ย
ครับ ก็เปิดออกเลย
แล้วมีโซ่ที่เขาแถมมานะ
ครับครับ
พี่ก็ขายออกแล้วก็เททิ้ง
ครับโอเค
พี่เก็บเหมือนเดิม
ครับ
ส่วนพวกกลไกเกียร์พวกอะไรพี่พอรู้อยู่ไหม
ครับพอรู้อยู่ครับครับ
พอรู้อยู่เนาะ อันนี้เกียร์หลักนะครับ
ครับ
นั่นรองนี่เดินหน้าถอยหลังข้างบนนะครับ
ครับ
อันนี้คือคันเร่งมือเนาะ
ครับ
ก็ ตอนใช้ก็ใช้ในนาครับบนถนนห้ามใช้เนาะ
ครับ ครับ <laughs>
เดี๋ยวเรียบร้อยเลยถ้าใช้บนถนนนะเดี๋ยวเบรกไม่อยู่
ครับ
อันนี้ก็เบรกก็เป็น เบรกอิสระได้
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
สามารถเบรกซ้ายเบรกขวาได้
ครับ
ครับ ตอนบนถนนก็ควรล็อกคู่
ครับ
ถ้าไม่ล็อกเดี๋ยวเหยียบภาพเหยียบล้อเดี๋ยวล้อหมุนเลยละ
อืมครับ
อันนี้เป็นตัวล็อกเบรกเนาะ
ครับ เบรกมือ
ใช้ไปตอนจอดก็ได้หรือจอดที่ชันๆอะไรเงี้ย
ครับ
เวลาเราได้ปลดเราก็เหยียบไป
ครับ
มันก็ปลดเหมือนเดิม
โอเคเบรกมือ
อันนี้แผงหน้าปัดนะครับพอรู้อยู่เนาะ
ครับพอรู้อยู่ครับ
ถ้ามันจะมีไฟอยู่สองดวงเนาะก็จะมีแรงดันน้ำมันเครื่องกับแบต
ครับ
ถ้าสมมุติว่าไฟมันโชว์อยู่ตอนเราสตาร์ทนะคือว่าอาจจะมีอะไรเป็นปัญหาถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ยคือน้ำมันเครื่องอาจจะแห้ง
ครับ ครับ อืม
เนาะหรือน้ำมันเครื่องเยอะเกินไปประมาณนี้แล้วยกตัวอย่างนะ
ครับ
ส่วนแบตเตอรี่ถ้าเกิดมันโชว์อาจจะเป็นที่ไดหรือว่าแบต อาจมีปัญหาประมาณนี้
ครับครับ
ครับชั่วโมงนี้พี่ดูเป็นอยู่เนาะ
ดูเป็นอยู่ครับ
แล้วก็ความร้อนเนี่ยรุ่นนี้มันจะขึ้นน้ำมันกลาง จะใช้ไปสักพักนึงมันจะขึ้นน้ำมันกลางคือปกติของมัน
ครับ ครับ
เนาะถ้าร้อนจะจัดก็จะมีเสียงเตือนประมาณนี้นะครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นแรงดันลมนะครับ
คาลม
ใช่เราก็ดูยี่ห้อยางเราเอาว่า เรายี่ห้ออะไรเนาะ จะมีบอกอยู่ L50 เนี่ย
ตอนนี้ สี่
34 23เป็นปอนด์นะครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้คือล็อกกันฟรีสมมุติว่าเวลาติดลมหรือว่าขึ้นเนินสูงเราสามารถใช้ได้
อื ม ครับตอนนี้เปิดอยู่
ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราใช้เราต้องเหยียบลงไง
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าเราใช้แรงๆที่ว่าเขาคือว่าเฟืองล้อหลังแตกนี่คือว่าเขาใช้แบบกระชากมันถึงจะแตกไงเฟืองพวกล้อหลังพวกเสื้อนะ
ครับ อ๋อครับ
ตอนใช้เราก็ใช้เกียร์ต่ำสุดเนาะ
ครับ
หนึ่งใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็หนึ่งเตา
ครับ
เนาะคันเร่งไม่ต้องเร่งแล้วก็ล้อตรง เนาะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราเร่งเครื่องพวกอะไรหรือเราหักล้อพวกอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้
อื ม
เฟืองมันเลี้ยวไงหรือว่ามันล็อกไงมันทำให้เฟืองแตกได้
อ๋อคือเวลาวินต้อง
ที่ล้อหลังอะนะ วินล้ออะ
ต้องไต่ ต้องเอาลงเลยถ้าเวลาวิน
ถ้าเวลาวินนั้นเราก็กดไว้เราให้มันเครื่องให้รถมันรันเองอะให้มันขึ้นตึ๊ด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 ถ้ามันไม่ขึ้นก็เราหารถลากดีกว่าแถวนี้รถเยอะ
ครับ ครับ อื ม ครับแต่ว่าตอนวินตอนไต่ตัวเอาตัวนี้ลงเลย
ใช่ครับแล้วเหยียบเอา
โอ้เหยียบเอามันจะดีดขึ้นตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ ใช่มันจะเหยียบขึ้นตลอดถ้ามันตกอ่ะถ้าสมมุติว่าถ้ามันตกไปพี่ต้องหาสปริงมาใส่นะเดี๋ยวบางทีเดี๋ยวเฟืองมันล็อกกันเองเดี๋ยวเสื้อแตก
อ๋อครับ
มันมีสปริงล็อกอยู่ พยายามเช็คหน่อยตัวเนี้ย
อ๋อมันมีสปริง
ใช่ครับ
อ๋อนี่สปริงครับ
แต่ผมแนะนำให้วินดีกว่าเอ้ยให้แนะนำให้ อันนี้ดีกว่าดึงดีกว่า
ครับ
ดึงจะปลอดภัยสุดละดึงนะ
ครับ
แล้วก็พาวัดน้ำมันไฮดรอลิกเนาะก็อยู่ตรงนี้
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
มันจะมีบอกอยู่ว่าขีดนะ
อันนี้คือต้องวัด เรื่อยๆ
ก็
ทุกวันหรือเปล่า
เราก็สักอาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือทุกวันถ้าเราขยันก็ทุกวันก็ได้มันจะมีขีดอยู่2ขีดนะครับก็
อ๋อ ครับ อืม
ไม่ควรต่ำเกินไปแล้วไม่ควรสูงเกินไปในงานนะ
ครับโอเค ที่ต้องวัดน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้กับน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนู้น
ครับอันนี้เป็นวาล์วปรับอัตราการตก
ครับ
สมมติ
เวลาเดินทางนี่ต้อง
ใช่ถ้าสมมุติเวลาเดินทางเราก็ปิดไว้เพื่ออะไรเพื่อว่า กันพวกอุปกรณ์ข้างในพวกข้างในอย่างเงี้ยสึกหรอไว
ต้องปิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือเปิด
เราเปิด
อ๋อเปิดสุดปิด
ใช่
ปิดให้สุดเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า
ถ้าเราปิดสุดปุ๊บเนี่ยมันจะวางอุปกรณ์ไม่ลงถ้าเราปิดสุดอะนะ
อ๋อ โอ้หลายเกลียวจังอะ
ใช่ครับเพราะมันเปิดสุดเลยไง
อ๋อหลายเกลียวมาก ถ้าอย่างไปใกล้ๆนี่ต้องปิดปะ
ไปใกล้ๆถ้าเราและนี่อันนี้แล้วแต่ลูกค้า เวลามันที่เขาให้เขาปิดนะคือว่าเวลามันเดินทางแล้วตกหลุมพวกอะไรอย่างเงี้ยพวก control พวกอะไรมันจะกระแทก
ครับ
เนาะเป็นคล้ายๆก๊อกน้ำมันเหมือนกันมัน safety เหมือนกันอย่างนึง
อืม ครับ ครับ
แล้วถึงหน้างานเราก็เปิด
ครับ
ตัวนี้นะเราอยากให้มันลงช้าลงเร็วเราก็ปรับตรงนี้ได้เราก็ค่อยเปิดมันก็ค่อยลง
อ๋อครับ ครับ
ถ้าเกิดเราอยากให้ลงเร็วก็เปิดเยอะ
ครับ ให้พ่อมาดูแล้วพ่อมาดูแล้วพ่อเป็นคนขับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ขับ
เนี่ยปิดสุดแล้วพี่ปิดกลับมาหน่อยนึง
อ๋อครับ
เพื่อไม่ให้มันแน่นเกินไป
โอเคครับ
บางทีอย่ามันติดพวกอะไร
ครับ โรตารี่ ปรับตั้งยังไงเนี่ย
ยังไงครับ
โรตารี่เขาปรับใช้ยังไงอะ
จะปรับใช้คือ ถ้าเราปรับใช่ไหม
ครับ
เราไปถึงงานนะเราพยายามเนี่ยเล็งให้มันตรงกันเนี่ยนะ
ให้ไอ PTO
ตรงเนี้ย ให้เผาหรือว่าให้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล็งอยู่ให้มันตรงกันเนี่ยมันจะมีนั้นอยู่
อ๋อให้มาลงในช่องนี้ ให้มาลงในช่องนี้เลย
ใช่
เท่ากับว่าตอนนี้มันยังไปซ้ายอยู่
มันจะไปซ้ายหน่อยหนึ่งมันต้องยกแล้วลองไปปรับที่หน้างานปรับตามโซ่ตรงโซ่เอาอะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ใช่แล้วก็สูงต่ำอยู่ฝั่งนี้
สูงต่ำ
บางทีถ้าเกิดมันเอียงเงี้ยเราก็ปรับตรงนี้ตรงนี้นะ
ที่แขนขวา
ไม่แขน
อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวดูตรงนี้ ไอ้ตรงใต้นั้นมันมีท่อระบายไออยู่นะ เนี่ยครับท่อระบายไอแล้วก็พยายามดูหน่อยบางทีพวกเผือกแมงอีล่าพวกอะไรมันเข้าไปข้างใน มันจะทำให้อันนี้ได้
ตรงไหนนะครับ
ซีลรั่วได้ มันมีที่ต้องมือล้วงเข้าไปข้างใน มันมีท่อระบายไออยู่
อ๋อ ครับ
นี่เป็นจุดเติมน้ำมัน
ครับ
เดี๋ยวการปรับตั้งพวกอะไรเนี่ยผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งตอนที่ว่าชั่วโมงเยอะแล้ว
อ๋อครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีการปรับตั้งพวกอะไรอยู่ชั่วโมงเยอะนะ
อืมครับ
ตรงนี้รถยังไม่ค่อยได้ใช้ไง
ครับ
พยายามจะเลียคลัตช์อย่างเดียวไม่ใหม่
ครับ
ถ้าเกิดเราเลียมากๆปุ๊บเดี๋ยวคลัตช์หมดไปเลย
อืม
เพราะว่าใช้ไม่กี่ชั่วโมงนี่หมดเลยนะ
อืม
แค่100-200นี่ไปเลยนะคลัตช์นะครับถ้าเราเลียบ่อยๆนะ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นถ่ายน้ำมันก่อนก็ได้
อ่า ครับ 50 ชั่วโมง
ใช่
ก็น่าจะ ไวๆเนี่ยถ้าใช้มันก็ใช้ตลอดอ่ะ
ใช่ครับก็สรุปแล้วก็มาวันนี้คือว่าก็มาแนะนำเกี่ยวกับรถแล้วก็เงื่อนไขการรับประกันนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็การเป็นถ่ายพวกอะไรเนาะว่าจะเข้าที่ไหนแล้วก็การตรวจเช็ค
อ๋อครับ ครับ
และการปรับตั้งพวกอะไรเดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีหนึ่งตอนชั่วโมงเยอะๆนะครับ
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณมากเลย อ่ะก็ขอบคุณนะครับที่ช่างศูนย์มา แนะนำนะครับ แล้วก็มาให้ความรู้เพราะว่าผมก็ยังมือใหม่นะถ้าไม่มีคนมาบอกมาสอนก็ ผมก็แย่นะครับเดี๋ยวอาจจะพังได้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ